สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับท.เจริญแทรกเตอร์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอคุณลูกค้า1คันค่ะ เป็นรถไถ L36DT คันนี้จดทะเบียนปี 55 นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ไฟดันหน้าและผานพรวน คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ไฮดรอลิกเร็ว พร้อมใช้งานเลยนะคะ เครื่องไม่เคยแกะ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัด สภาพเดิมๆ สวยๆ ทั้งคันเลยค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 269,000 บาท เล่มชุดโอนครบนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ แวะชมได้ที่ท.เจริญแทรกเตอร์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ราคานี้เราส่งฟรีให้คุณลูกค้า 300 กิโลเมตรนะคะ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 0894263603 0880769410 สวยๆ เดิมๆ ทั้งคัน หาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ